Men ikan. Oh. Det är
Market also. Market. สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องค่ะ ตอนนี้ตีพาพี่น้องมาซิมเลยค่ะ กระบองเพชรนะคะ ผลของกระบองเพชรเนาะจ๊ะเนาะ อยู่นี่ต้นมันหลายหลายค่ะพี่น้อง ทั้งเห็นไอ้ตรงที่เพิ่นมีฟาร์มนำนะคะ แล้วก็เห็นตามบ้านคนเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มีลูกหน่วยแบบจังซี่นะคะ เต็มต้นเลยนะคะเนาะ แต่ว่าต้นนี้ตีไปได้มาที่ตลาดเนาะค่ะ พ่อใหญ่เพิ่นอยากให้ตีลองซิมนะคะ จริงๆตีเคยกินแล้วเนาะค่ะ แต่เอ่อเพิ่นเอาไปขายอยู่เพิ่นส่งไปขายเนาะจ้ะเนาะ ตีเคยซื้อมากินนะคะ อยู่ร้านแขกเนาะ แต่นี่มากินอยู่อยู่อยู่ถิ่นของเพิ่นเนาะค่ะ เราต้องซิมเนาะจ้ะเนาะ เรามาถิ่นของเพิ่นแล้วเราต้องมาซิมเนาะจ้ะ อันนี้มันจะมีขนนะคะ คนคนขายเพิ่นบอกว่าให้ระวังนะคะ เพราะมันจะมีขนปักนี่ แบบนี้เลยนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวตีจะมาซิมเนาะ เอ่อ ข้างในตอนที่เพิ่นผ่าให้เบิ่งเนาะค่ะ ข้างในมันจะเป็นสีแบบชมพูแบบเหมือนไอ้แก้วมังกรบ้านเฮาเลยเด้อจ้ะ ตีจะผ่า ย้านขนมันเด้อค่ะ หยังดอก เดี๋ยวตีจะเว้าอันนี้ให้ฟัง สมัยแต่กี้พ่อใหญ่เพิ่นมา มาเที่ยวกับ กับหมู่กับหลานจั่งซี้เนาะค่ะ บัดนี้ อ่า ก็พากันย่าง ย่างเล่นย่างจั่งซี้เนาะ ไปเห็น ไปเห็นไอ้ต้นกระบองเพชรมันมีหน่วยจั่งซี้แหละ แต่ว่าหน่วยใหญ่กว่านี้พ่อใหญ่ว่า ก็เลยว่าแซวกัน อั่น ชวนกันกินนั่นนะ โดนปักแล้วพี่น้อง ชวนกันกินเนาะจ้ะ อั่น หลานเพิ่นก็เอามาแล้วก็เอามากินเลยจั่งซี้นะคะ อั่น ที่แรกเก็บขึ้นมาเนี่ยค่ะ หนามมันก็ปักมือเนาะ โอ้พี่น้องหนามปักมือตีจ้ะ เอาได้บ่เนาะ หนามปักบัดทีนี้พอจะกินเข้าไปก็กินเข้าไปทั้งอันนี้นะคะ แล้วก็ปักเตะปากอยู่ซั่นพ่อใหญ่บอกให้ฟังเด้อค่ะ หัวเราะกัน สิได้กินอันนี้บ่พี่น้อง นี่ค่ะข้างในมัน มันตีกระยานเนาะจ้ะนี่ค่ะ <laughs> คือเป็นสีแบบนี้เลย นี่จ้ะ สีแบบนี้เลย มันกระบองเพชรเอ้ยเหมือนอันนี้เลยค่ะ ไอ้สีเหมือนแก้วมังกรบ้านเฮาเลยจ้ะมันแบบมีเม็ดนะคะ แต่หน่วยน้อยพ่อใหญ่ว่าถ้าเกิดว่าไปเห็นตามที่มันขึ้น เอ่อ ตามป่าตามหยังสิหน่วยใหญ่พ่อใหญ่ว่า มันก็แล้วแต่พันธุ์เนาะจ้ะที่ว่าเนาะ จะได้กินบ่เนาะพี่น้องเฮ็ดจั่งใดนี่ค่ะ ขนมันก็ย้านแล้วก็เป็นรู้สึกว่าเป็นเมือกๆนำจ้ะ มันเป็นยางๆจั่งซี้นะคะ ยางแบบนี้เนาะ อยากกินอยากซิมแต่ก็ย้านหนามแหมจ้ะ อุ้ย นี่ค่ะ ซิมนะพี่น้องนะ อืมหน่วยนี้เปรี้ยวจ้ะ เปรี้ยว บ่หวานเลยจ้ะ หน่วยนี้เปรี้ยว รสชาติมันสิคือหยังน้อบ่คือตอนที่ตีกินตอนที่ซื้อกินอยู่อั่นนอร์เวย์เด้จ้ะ ที่ไปซื้ออยู่ร้านแขกเนาะบ่รสชาติบ่คือกัน อันนั้นหวานจ้ะ อันนี้เปรี้ยว หรือว่ามันบ่ได้สุกดีจั่งใดบุ อันนี้ออกเปรี้ยวนะคะ เปรี้ยวนำเลยแหละ โอ้ยพี่น้องกินแบบทรมานจ้ะ แต่ก็อยากกินเนาะ อยากซิมนะคะ มีเม็ดนะคะ เม็ด เม็ดใหญ่เติบอยู่พี่น้อง อืม อืมแต่อยาก มือแต่อยากไปอั่นไหมคะอยากไปเห็นบางวันน่ะค่ะขับรถผ่านเห็นอยู่เนาะ แต่อยากไปเข้าไปในฟาร์มเพิ่นนะคะ อยากไปเบิ่งวิธีเพิ่นเก็บจั่งซี้นะคะ อยากไปเบิ่งจั่งซี้นะพี่น้อง กินทันหมดจ้ะ ซื้อมาแล้วเสียดายมัน อย่าลืมถามราคาว่าอั่น อันเท่าใดเนาะจ้ะ เพราะเพิ่นคิดรวมเลยแหมพี่น้อง พ่อใหญ่ไปซื้อผักอยู่ตลาดสดเอามาเฮ็ดกับข้าวกินเองจ้ะ มื้อนี้ก็ว่าสิพาเด็กน้อยไป ไปเล่นน้ำนะจ๊ะมื้อนี้ร้อนเด้อค่ะ อากาศแดดมีแดดร้อน ร้อนคือบ้านเราเลยจ้ะ แต่เด็กน้อยก็ม่วนเนาะจ้ะเนาะ อืม อยู่นี่บรรยากาศบ้านเพิ่นน่ะค่ะ เอ่อ อยู่บนเขาเนาะ ว่างๆที่ซุมที่ขับรถไปออกไปจากเมืองนี่เนาะค่ะ เมืองนี้ยังมีความเขียวเด้อค่ะ เมืองนี้ยังมีความเขียวยังมีดอกไม้มีต้นไม้ที่เขาเจ้าแบบปลูกตามบ้านจั่งซี้เนาะ ยังมีความเขียวให้เห็น มี มีหญ้ามีหยัง แต่เมื่อวานที่ตีขับรถออกไปกับพ่อใหญ่ออกไปข้างนอก ออกนอก ออกจากเมืองนี้ไปอีกเมืองหนึ่งเนาะจ้ะ อันนั้นคือจั่งตีลงไปเนาะ เขาเนาะค่ะ เขาเนี่ยเป็นเขาเหมือนกับเอ่อ แทบจะบ่มีใบเขียวเลยค่ะ เป็นเขาเหมือนใบไม้มันกำลังจะตายสิค่ะ แต่จริงมันอาจจะบ่ตายเนาะค่ะกับกระบองเพชรก็เต็มหุบเขาเลยจ้ะ เหมือนมันจะตายมันอาจจะบ่ได้ตายเนาะค่ะ แต่ว่าหม้องใดที่เขาเจ้าเอาสายยาง เอ่อเหมือนสายยางเป็นท่อสายยางเนาะค่ะต่อน้ำมาแล้วก็เขาเจ้าเป็นเฮ็ดระบบน้ำหยดนะคะ ตรงหันเออมันจะเขียวข้างๆถนนน่ะค่ะจะมีความเขียว แต่ขึ้นไปข้างบนเขาน่ะ ซุมตีก็ตั้งใจพาเด็กน้อยมา มาเที่ยวมาพักผ่อนเนาะจ้ะเนาะหนีจากความหนาวมาหาความร้อนจ้ะ แต่ว่าอยู่นี่ถามว่าโควิดมันมีหลายบ่ก็มีคือกันค่ะ มีหลายคือกัน แต่ว่าเราก็ระมัดระวังตัวเนาะค่ะ ไปไสมาไสแล้วก็พยายามหลีกเลี่ยง คนหลายเนาะค่ะ แต่อยู่นี่เขาเจ้าก็ใช้ชีวิตปกตินะคะ แต่เขาเจ้าก็ใส่แมสเนาะกันเนาะแต่ส่วนใหญ่เนาะค่ะ แต่ว่าเขาเจ้าก็ยังใช้ชีวิตปกติเลยจั่งซี้ค่ะ แต่เรามาเรามาอ่า จั่งซี้เราก็ต้องดูแลเจ้าของเป็นพิเศษเนาะค่ะ เพราะว่าเอ่อจับหยังหยิบหยังเราต้องล้างมือทำความสะอาดด้วยแอลกอฮอล์ตลอดเนาะค่ะเนาะ ตีจะพกติดกระเป๋าไปเนาะค่ะแม้กระทั่งอ่ากระดาษเช็ดมือที่เป็นแอลกอฮอล์เนาะค่ะ แล้วก็เอ่อน้ำยาแอลกอฮอล์จั่งซี้เนาะค่ะ แล้วก็แมสต้องมีเปลี่ยนทุกสองชั่วโมงเนาะจ้ะแมส หม้องใดที่มีคนหลายหลายเราก็ พยายามหลีกไปค่ะ เพราะว่า เราบ่รู้ว่าไผเป็นไผเนาะพี่น้องเนาะ ตอนขากลับเนาะ นะคะ ไปแล้วค่ะ คลิปนี้ก็มา พาพี่น้องมาซิมอันนี้เนาะจ้ะเนาะ ต้นกระบองเพชรไม้กระบองเพชรจ้ะ เดี๋ยวเกิดว่านั่นมีโอกาสไปเห็นต้นที่เป็นเป็นอยู่ใน ต้นที่มีหน่วยในแบบอันนี้นะคะแล้วจะถ่ายให้พี่น้องได้รับชมกันเนาะค่ะเนาะอยู่นี่ตีก็จะเก็บเก็บคลิปภาพบรรยากาศของประเทศนี้ไปฝากพี่น้องเฮาเนาะค่ะเนาะ ถือว่าพี่น้องมาเที่ยวนำกันกับตีเนาะจ้ะ ตีขอบคุณหลายๆนะคะขอบคุณทุกทุกความห่วงใยนะคะที่พี่น้องมีให้ตีครอบครัวเสมอมานะจ๊ะเนาะขอบคุณหลายๆเนาะค่ะที่แบบเออแบบมาเที่ยวกะดูแลเจ้าของแหน่เด้อจั่งซี้ค่ะที่ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อที่เป็นห่วงกันเนาะค่ะเนาะคลิปนี้จะขอลาไปก่อนค่ะพ้อกันคลิปหน้าจ้าเดี๋ยวก็จะถ่ายคลิปลงคลิปพี่น้องเบิ่งเรื่อยๆกันค่ะคลิปนี้ขอตัวนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย